นี่นะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จ เราก็ใช้คู่หูไป สองรอบครับ ประมาณยี่สิบวัน นี่ครับ แตกออกมาหมดเลย ออกมาทุกข้อเลยครับ แตกดีมากครับ นี่ครับ ใช้ตัวนี้ครับ คู่หูเวอร์เพนครับ ลองดูครับ ไม่ผิดหวัง ปุ๋ยเคมียังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรไป แตกความหมดครับ แตกดีมากครับ สุดยอดเลยครับนะ เป็นเหมือนกันทุกต้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ คู่หูเวอร์แพนมีไคโตซานกับอะมิโนครับ